เลือกตั้งนายก อบจ. หนึ่ง กุมภาพันธ์ สี่สิบเจ็ด จังหวัดบ้านใหญ่กวาดเรียบ ถึงตอนนี้แม้เหลือเวลาอีกร่วมสัปดาห์เศษๆแต่แวดวงการเมืองประเมินแล้วมีแนวโน้มสูงที่ผลการเลือกตั้งนายก อบจ. สี่สิบเจ็ด จังหวัดในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ผู้สมัครนายก อบจ.ที่มาจากสายบ้านใหญ่ตระกูลการเมืองประจำจังหวัดจะได้รับชัยชนะเข้าไปเป็นนายก อบจ.มากที่สุดแนวโน้มเกินครึ่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่แค่ผู้สมัครนายก อบจ.ที่ลงสมัครในนามพรรคการเมืองอย่างเพื่อไทยหรือไม่ได้ลงในนามพรรคแต่เป็นที่รู้กันดีว่าเป็นคนในเครือข่ายพรรคการเมืองนักการเมืองค่ายสีน้ำเงินเท่านั้นที่มีโอกาสชนะในศึกเลือกตั้งนายก อบจ.รอบนี้แต่ก็ยังมีผู้สมัครอีกบางจังหวัดที่เป็นคนในเครือข่ายบ้านใหญ่ของแกนนำพรรคการเมืองทั้งซีกรัฐบาลและฝ่ายค้านที่รอลุ้นชนะเช่นพรรคประชาชาติที่แนวโน้มมุตตามัทาอดีตนายก อบจ.ยะลาหลายสมัยน้องชายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาผู้ก่อตั้งพรรคประชาชาติน่าจะรักษาเก้าอี้ไว้ได้แบบไม่ยากเย็นหรือพรรคชาติไทยพัฒนานอกจากลุ้นให้จิรวัฒน์สะสมทรัพย์จากบ้านใหญ่นครปฐมสะสมทรัพย์รักษาเก้าอี้ไว้ให้ได้อีกหนึ่งสมัยแกนนำพรรคบางส่วนคงลุ้นให้อุดมโปร่งฟ้าที่ลงสมัครนายก อบจ.สุพรรณบุรีโดยใช้โลโก้ของพรรคหาเสียงเลือกตั้งเอาชนะบุญชูจันทร์สุวรรณอดีตนายก อบจ.สุพรรณบุรีหลายสมัยที่มีคนของพรรคเพื่อไทยไปช่วยหาเสียงให้เช่นเดียวกับรวมไทยสร้างชาติภายนอกอาจดูเงียบๆไม่มีการเคลื่อนไหวเรื่องนายก อบจ.แต่จริงๆแล้วแกนนำพรรคทั้งหมดกำลังลุ้นหนักให้บ้านใหญ่กาญจนะแห่งเมืองหอยใหญ่สุราษฎร์ธานีเอาชนะศึกนายก อบจ.สุราษฎร์ธานีให้ได้หลังบ้านใหญ่กาญจนะส่งป้าโสโสภากาญจนะอดีตสสสุราษฎร์ธานีประชาธิปัตย์ลงชิงชัยโดยป้าโสก็คือภรรยาของชุมพลกาญจนะอดีตสสห้าเสือสุราษฎร์ธานีหลายสมัยพรรคประชาธิปัตย์แต่ปัจจุบันพาครอบครัวซึ่งมีสสสุราษฎร์ธานีในเวลานี้อยู่ด้วยสองคนคือลูกสาวกับลูกสะใภ้มาอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติตอนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเลือกตั้งสสสุราษฎร์ธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรครวมไทยสร้างชาติเกือบชนะสสยกจังหวัดพอได้ไปถึงหกที่นั่งจากเจ็ดเขตล้มประชาธิปัตย์ที่เคยชนะยกจังหวัดตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนประชาธิปัตย์สูญพันธุ์ที่สุราษฎร์ธานีทำให้สุราษฎร์ธานีคืออีกหนึ่งฐานที่มั่นสำคัญของรวมไทยสร้างชาติที่ต้องยึดเก้าอี้นายก อบจ.ไว้ให้ได้ท่ามกลางกระแสข่าวว่าคะแนนเสียงของบ้านใหญ่กาญจนะเริ่มไม่ดีกำลังถูกพรรคส้มพรรคประชาชนไล่กวดมาติดๆอาจร่วงเอาได้แถมไม่พอเจอศึกรอบทิศเพราะต้องแบกน้ำหนักสู้กับกำนันศักดิ์พงศักดิ์จ่าแก้วอดีตนายก อบจ.สุราษฎร์ธานีที่ลงชิงอีกหนึ่งสมัยโดยที่กำนันศักดิ์ก็เคยอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติด้วยกันกับกลุ่มบ้านใหญ่กาญจนะแต่ต่อมาแตกคอกันจนย้ายไปอยู่กับธรรมนัสพรหมเผ่าพรรคกล้าธรรมทำให้ธรรมนัสก็ลุ้นหนักให้กำนันศักดิ์ชนะได้กลับมาเป็นนายก อบจ.อีกหนึ่งสมัยเพื่อหวังผลเลือกตั้งรอบหน้าพรรคกล้าธรรมจะมีสสภาคใต้ จะเห็นได้ว่าหลายพรรคการเมืองต่างมีคนในเครือข่ายที่เป็นพวกบ้านใหญ่แต่ละจังหวัดลงชิงนายกอบจทั้งสิ้น ซึ่งหากบ้านใหญ่ตระกูลการเมืองในศึกชิงเก้าอี้นายกอบจรอบนี้ นักวิชาการนักรัฐศาสตร์ให้ทัศนะไปในทางเดียวกันว่า มีโอกาสสูงที่ผลเลือกตั้งนายกอบจ สี่สิบเจ็ด จังหวัด บ้านใหญ่แนวโน้มเข้าวินเกินครึ่ง โดยดร.ประวิตร วัฒนสุข อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองว่าสนามเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ความเป็นบ้านใหญ่ในจังหวัดมีผลต่อการเลือกตั้งสูง และคาดว่าผลเลือกตั้งที่ออกมาเครือข่ายผู้สมัครจากบ้านใหญ่น่าจะชนะเลือกตั้งหลายจังหวัด อีกทั้งบ้านใหญ่หลายจังหวัดที่คนของตัวเองเคยแพ้ในการเมืองระดับชาติ คือแพ้การเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้การเลือกตั้งอบจบ้านใหญ่พร้อมทุ่มสรรพกำลังเต็มที่เพื่อเอาชนะในการเลือกตั้งอบจให้ได้ ความเป็นบ้านใหญ่มีผลต่อการเลือกตั้งนายกอบจ เพราะพื้นฐานการเลือกตั้งนายกอบจคือการเลือกตั้งทั้งจังหวัดที่มีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเป็นแสนๆคน เขตเลือกตั้งใหญ่กว่าเลือกสส ดังนั้นการที่คนจะได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งทั้งจังหวัดมันไม่ง่าย จะมาขายแค่กระแสมันไม่ได้ จะต้องเป็นที่รู้จักของทุกอำเภอในจังหวัดมันจึงไม่ง่าย ยกตัวอย่างเช่น สนามเลือกตั้งนายกอบจเชียงใหม่ ที่พรรคประชาชนส่งพันอาจชัยรัตน์ อดีตผอ.สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ลงสมัครแข่งกับพรรคเพื่อไทย แต่ก็ต้องถามว่านายพันอาจเป็นที่รู้จักของคนเชียงใหม่กี่อำเภอ ฉะนั้นบ้านใหญ่จึงยังได้เปรียบในสนามเลือกตั้งอบจ เพราะบ้านใหญ่แต่ละจังหวัดมีการสืบทอดกันมาหลายรุ่น ตั้งแต่รุ่นปู่มารุ่นพ่อรุ่นแม่ มารุ่นลูกรุ่นหลาน อย่างน้อยๆก็ สามถึงสี่ รุ่น และมีการวางเครือข่ายเช่นหัวคะแนนเอาไว้ เรื่องแบบนี้บ้านใหญ่ไม่ได้สร้างกันมาแค่ หนึ่งถึงสอง ปี แต่สร้างกันมาหลายสิบปี ทั้งโจทย์การเลือกตั้งท้องถิ่นมันไม่ใช่โจทย์เดียวกับการเลือกตั้งสส เรื่องของกระแสแต่เป็นเรื่องของชีวิตประจำวันเช่น น้ำไฟขยะถนน ผมยืนยันว่าความเป็นบ้านใหญ่ยังไงก็มีผล เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกตั้งอบจ แต่จะมีผลมากน้อยแค่ไหน ผลการเลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ จะเป็นตัวชี้วัดว่าบ้านใหญ่ยังมีบทบาทเหมือนเดิม หรือว่าอ่อนกำลังลงเพราะมีกระแสพรรคการเมืองเข้าไป หรือว่าอาจจะเข้มแข็งกว่าเดิม ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้น มองว่าคงมีจำนวนไม่น้อยที่บ้านใหญ่จะกลับมา แต่ก็อาจมีบางส่วนไม่ได้กลับมาก็ได้ เพราะเลือกตั้งแต่ละครั้งก็ต้องมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ตลอด ดอกเตอร์ประวิตรวิเคราะห์ไปด้วยว่าการเลือกตั้งนายกอบจในครั้งนี้ บ้านใหญ่ตระกูลการเมืองหลายจังหวัดเช่นตระกูลคุณปื้มที่เคยล้มเหลวในการเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอีกหลายตระกูลในหลายจังหวัดอาจจะกลับมาเพราะบ้านใหญ่ตระกูลการเมืองต่างๆต้องการกลับมาทวงพื้นที่คืนจึงทุ่มทุกสรรพกำลังเพื่อต้องการเอาชนะให้ได้เพราะหากกลับมาได้ก็ทำให้ฐานท้องถิ่นในจังหวัดและนำผลเลือกตั้งไปสร้างอำนาจต่อรองในการเลือกตั้งระดับชาติต่อไป ส่วนดร.สติธร ธนานิติโชค ผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าฟันธงว่าผลการเลือกตั้งนายกอบจ สี่สิบเจ็ด จังหวัดเครือข่ายบ้านใหญ่จะเป็นฝ่ายชนะเป็นส่วนใหญ่พร้อมกับขยายว่าโมเดลอบจปัจจุบันเท่าที่เห็นมาเมื่อบ้านใหญ่รวมพลังกับพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยมันกลายเป็นสูตรสำเร็จโอกาสชนะสูงมากซึ่งเราจะเห็นบ้านใหญ่ในจังหวัดหากไม่จับมือกับสีแดงก็จับมือกับสีน้ำเงินหรือภาคใต้ถ้าไม่จับกับสีฟ้าก็จับกับสีอื่นมันไม่มีแบบบ้านใหญ่อิสระเพราะเขาก็กลัวแพ้เลือกตั้งจึงต้องเลือกว่าจะอยู่กับแดงหรือจะอยู่กับสีน้ำเงินเป็นต้น สอดรับกับการวิเคราะห์ของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรศักดิ์เครือเทพ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มองว่าผลการเลือกตั้งนายก อบจ สี่สิบเจ็ด จังหวัด แนวโน้มกลุ่มบ้านใหญ่ชนะเลือกตั้งเกินครึ่งหนึ่ง แต่บางจังหวัดก็ต้องลุ้นในพื้นที่ภาคอีสานเชื่อว่าบ้านใหญ่ฐานเสียงยังคงเหนียวแน่น บทบาทของบ้านใหญ่ในการเลือกตั้งอบจยังคงมีอยู่ ยังไม่หมด บางจังหวัดจะดีขึ้น บางจังหวัดทรงตัว บางจังหวัดอ่อนลง แต่ยังไม่หมดไป เชื่อว่าไม่หมดไปง่ายๆ ดอกเตอร์วีรศักดิ์ประเมินไว้ แนววิเคราะห์ของสามนักวิชาการนักรัฐศาสตร์ข้างต้นจะถูกต้องทั้งหมดหรือไม่ ลองติดตามผลการเลือกตั้งที่จะออกมากลางดึกคืนวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์